สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆเข้ามานะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ก็มีที่ Facebook นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ มีคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะครับ ถ้าสะดวกทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมพามาดู Mazda Fighter นะครับ ปี สองห้าสี่เจ็ด หรือว่าปี สองพันสี่ นั่นเอง เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย cc กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นนะครับ freestyle cab หรือว่า Open Cab นะครับ ถ้าเป็น Ford จะเรียก Open Cab นะครับ ตัวนี้เขาเรียก freestyle cab ก็คือเปิด cab ได้นะครับ มาขายตามสภาพนะครับ เป็นรถตีเทิร์นมานะครับ ก็รับซื้อลูกค้าไว้นะครับ ลูกค้าเอามาตีเทิร์นนะครับ พามาชมสภาพว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เผื่อท่านใดต้องการเอารถเข้าไร่เข้าสวนนะครับนะครับรถการขับขี่ดีมากนะครับแอร์เย็นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเขาค่อนข้างเนียบนะครับดีนะครับ ส่วนตำหนิจะมีอะไรบ้างเราพาเดี๋ยวเราพามาชมนะครับ จะมีตัวนี้นะครับเป็นแก๊ปโครเมียมนะครับ ตัวนี้หลุดไปลูกค้าก็ไม่ได้ใส่มานะครับอ่าก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ที่ชำรุดไปนะครับ ก็หาซื้อใส่ใหม่ไม่เท่าไหร่นะครับ สีสันนะครับ ถือว่าโอเคพอได้มีลักยิ้มนะครับนะครับ เอาไปทำก็ได้หรือเอาไปใช้ก็ได้ ถ้าเราไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ไม่ได้เอาไปโชว์ใครนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยมีลักยิ้มพวกนี้นะครับนะครับรถมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เอาท่านที่ยอมรับได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับมาดูที่ประตูนะครับ ประตูฝั่งนี้เดิมนะครับ เดิมมากนะครับ เดิมนะครับนะครับ เดิมบานพงบานพับเดิมคอนโซลสวยงามนะครับเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเบาะ cab นะครับ cab เปิดได้อย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ราคารถพวกนี้จะเบาๆนะครับ ถ้าไปเทียบกับ Toyota Isuzu นะครับนะครับนี่ครับ ให้ดูนะครับ บานพับฝั่งนี้เดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ book service อยู่นี่ครบนะครับนะครับเป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ มาดูที่เล่มนะครับ เล่มนะครับ ลูกค้านะครับ เป็นป้ายกรุงเทพนะครับ แต่ลูกค้านะครับใช้งานอยู่ที่นะครับขอนแก่นนะครับนะครับ อยู่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าลูกค้าซื้อที่นู่นเฉยๆนะครับนะครับ เป็นเจ้าของเดียวนะครับ ดูได้เลยนะครับ เป็นเจ้าของเดียวแต่เข้าไฟแนนซ์บ่อยเฉยๆนะครับ ก็เอาไปรีนะครับรีไฟแนนซ์เรื่อยๆนะครับ ภาษีที่ เก้าร้อย นะครับ รายการหน้า สิบแปด ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ มีแค่โอนเข้าไฟแนนซ์บ่อยๆ แล้วก็โอนกลับมาเป็นชื่อตัวเองนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประกันธรรมดานะครับ ไม่มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ นะครับ book service อยู่ครบนะครับ หายากอยู่นะครับถ้าเป็น คนที่เก็บรักษาในเรื่องของ book service นะครับดูความเดิมฝั่งนี้นะครับมันจะดึงยากนะครับมันจะดึงไม่ได้เพราะว่ามันตัวติดตัวนี้นะครับ นะครับแต่เราจะดูพอดูได้อยู่นะครับว่าสันนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ฝั่งนี้เดิมนะครับ ฝั่งนี้เดิมนะครับดูซีลด้านในนะครับเดิมๆนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ซีลด้านในเดิมๆนะครับ เราจะวนไปทางด้านนู้นนะครับจะพาไปดูว่า ฝั่งนู้นเบียดมาแค่ไหนนะครับนะครับเอาที่ท่านยอมรับได้นะครับเผื่อเอาไปใช้งานนะครับไม่ซีเรียสพวกนี้นะครับริ้วรอย เบียดมาหน่อยนะครับแต่บางๆนะครับ ส่วนนะครับด้านหลังหัวเก๋งนะครับจะมีริ้วรอยพวกนี้นะครับ เกิดจากนะครับเขาติดแคลิบอยนะครับแต่ติดแคลิบอยทีนี้ พอติดแคลิบอยนะครับมันมีการยิงซิลิโคนนะครับกันลมเข้ากันน้ำเข้านะครับพอเขาทำความสะอาดไม่หมดนะครับมันก็ เขาใช้อะไรเซาะนะครับเพื่อเอาซิลิโคนออกแล้วก็มีทั้งซิลิโคนบ้างทั้งกินสีไปบ้างแต่เขาเก็บไม่ละเอียดนะครับตรงนี้นะครับจริงๆมันต้อง ขูดออกขัดกระดาษทรายให้เรียบนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีนะครับ มาดูทางด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายมีริ้วรอยเหมือนกันนะครับตัวนี้ได้เป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับเป็น ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ นะครับมีเซ็นเซอร์ไฟท้ายชำรุดอันนึงนะครับส่วนฝั่งด้านซ้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับยังสภาพดีอยู่มีฝั่งด้านขวาที่แตกนะครับ แล้วก็มือตัวนี้หักเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ท้ายเดิมนะครับฝั่งนะครับท้ายเดิมเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันก่อนนะครับเราจะมาสรุปราคานะครับส่วนแม็กไลเนอร์นะครับ นะครับ สภาพยังโอเคนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับฝั่งนี้ก็มีริ้วรอยเล็กน้อยเหมือนกันครับชัสซีไม่ไม่ต้องห่วงนะครับดีหมดนะครับชัสซงชัสซีดีหมดการขับขี่คันนี้ตามที่ขับมาขับดีนะครับขับดีมากนะครับ มาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็ ตัวแคปนะครับเดิมนะครับมีรอยขันอยู่นะครับ แต่รถมันเบียดมาก็คือตรงนี้นะครับที่เราดูนะครับ เห็นไหมครับซีลนะครับจุดต่อตรงนี้จะเป็นซีล เดิมนะครับที่สวยแต่ฝั่งด้านนี้มันมันเบียดมานะครับทำให้ มีแตกนะครับมีเคยโป๊สีนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ก็คือสรุปนะครับว่าแคปตัวนี้นะครับ เป็นแคปเดิมอยู่นะครับแต่ประตูชิ้นนี้จะเป็นประตูชิ้นที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับดูเม็ดอาร์คแล้วก็จะไม่มีซีล นะครับกัน น้ำนะครับ คือประตูเปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้าเปลี่ยนใหม่แล้วก็มาประกอบด้วยแผงประตูตัวนี้นะครับที่แตกนะครับรถคงเบียดประตูฝั่งนี้มานะครับ เบียดประตูฝั่งนี้มาทำให้นะครับ ทำให้ถึงต้องได้เปลี่ยนประตูนะครับแต่แผ่นนะครับ แผ่นประตู บุบด้านในนะครับเจ้าเขายังใช้ของเดิมอยู่นะครับมีแตกนะครับเบียดมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างทำมาดีมากนะครับ ทำมาดีมากดูสันนะครับแล้วก็ดีนะครับที่เขาเปลี่ยนชิ้นนี้ใหม่เลยนะครับการเข้ารูปมันก็จะดี นะครับเผื่อท่านใดที่ยอมรับได้แต่แก้มพวกนี้คือเดิมนะครับ แก้มเดิมอยู่นะครับมาดูที่ห้องเครื่องนะครับ รถคันนี้สรุปนะครับมีเบียดแค่ประตูคนขับนะครับแล้วก็เปลี่ยนประตูมาใหม่ นะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับยังเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่นะครับ นะครับดูเม็ดอาร์คต่างๆชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คยังเดิมแก้มตัวนี้ยังเป็นเดิมนะครับนะครับอาจจะมีรอย นะอันนี้หนูแทะนะครับหนูแทะ นะครับซีลตัวนี้ยังอยู่นะครับโครงปั๊มยังดีก็คือรถน่าจะเบียดแค่ตรงประตูคนขับนะครับ นะครับถ้าให้เดานะครับ อันนี้เราไม่ได้ถามลูกค้าอย่างชัดเจนนะครับก็ น่าจะ เบียด ไปฟาดหรือเบียดอะไรสักอย่างนะครับหรือว่ามีมอไซค์กระแทกเข้านะครับ นะครับ มาดูที่ห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับซุ้มเดิมนะครับด้านหลังเพจยังอยู่เดิมนะครับไม่มีด้านหน้าตรงนี้ไม่มีการชนนะครับไม่มีการแตะเข้ามานะครับซุ้มพวกนี้เดิมนะครับเดิมหมดนะครับคานหน้าชัดเจนเดิมหมดนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ยังไม่มีเทอร์โบยังไม่มี อินเตอร์นะครับเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบไม่มีเทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะครับ อ่ะนี่ครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ได้พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับเดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นะครับ พาฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วจะพาลองขับว่าการขับขี่เขาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาในรถเดี๋ยวผมพานะครับ ดูในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาดีนะครับ มันต้องเผาหัวสองครั้งนะครับถ้าเป็นตอนเช้าๆนะครับ ถ้าเป็นรถเก่ามาแล้วนะครับแต่บางคันก็ครั้งเดียวก็ติดนะครับ นี่ครับเครื่องเดินเรียบๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ ดูกำลังอัดนะครับไม่มีไอนะครับเครื่องดีนะครับรถคันนี้มันวิ่งแค่แสนแปดนะครับวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับ นะครับดูที่น้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับอันนี้มันแค่ตอนเราเปิดใหม่นะครับ นะครับ อันนี้มันกระเด้งตามการสั่นของมันนะครับตัว Mazda Ford มันมันค่อนข้างเครื่องค่อนข้างสั่นหน่อยนะครับ นะครับก็จะมีตรงนี้หลุดไปนะครับภาษีที่หกห้ามิถุนายนนะครับ นะครับทีนี้เราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ผมจะพาไปดูด้านในนะครับแล้วก็ลองขับนะครับ เป็นตัวเปิดแคปได้นะครับนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องของเขายังดีแน่นอนนะครับ ลูกค้ายังดูแลพวกเครื่องยนต์ดีมีแค่เรื่องของ สภาพรถที่ อาจจะต้องไปเก็บเอานะครับแล้วก็มีตำหนิ ที่ หลายๆคนอาจจะยอมรับไม่ได้แต่บางคนก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับรถไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับหมุนคว่ำชนหนักจน พังยับเยินนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับฝั่งนี้ก็ไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ด้วย ไฟฟ้าออโต้นะครับขึ้นลงออโต้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ อ่าขึ้นลงได้ปกติ นะครับ กระจกไฟฟ้าค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแอร์เย็นวิทยุใช้งานได้นะครับ นะครับแล้วก็ การเผาหัวนะครับ ผมจะพาดูนะครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นนะครับสำหรับ Mazda Ford ตัวนี้นะครับตัวจะมีอินเตอร์หรือไม่มีอินเตอร์นะครับคล้ายๆกันนะครับ ผมเจอมาค่อนข้างบ่อยอันนี้แชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับแต่ว่าบางคันก็เผาหัวครั้งเดียวก็ติดนะครับรถพวกนี้นะครับอาจจะไม่เหมือน ที อาร์ แต่ ที อาร์ มันสตาร์ทได้เลยไม่ได้เผาหัวนะครับ เราบิดกุญแจนะครับไปตำแหน่งที่จะสตาร์ทนะครับรอให้สัญญาณนะ นะครับสัญญาณตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับคือสัญญาณเผาหัวนะครับให้ดับไป ครั้งหนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองนะครับแล้วค่อยสตาร์ทนะครับ มันก็จะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดโทษทีนะครับช่วยในการประหยัด แบตเตอรี่นะครับเพราะว่ารถตัวนี้ถ้าเผาหัวแค่ครั้งเดียวหรือไม่เผาหัวเลยนะครับมันสตาร์ทลากยาวมากนะครับ เปลืองแบตนะครับเปลืองแบตไปค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับถ้าแบตนะครับกำลัง ซี ซี เอ น้อยๆนะครับสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับสตาร์ทติดยากมากคือมี Mazda Ford แล้วก็มีตัว Mighty นะครับที่จำจำเป็นต้อง ซี ซี เอ ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็น Isuzu ที อาร์ นะครับหมุนแค่นิดเดียวก็ติดนะครับ นะครับก็มีประมาณนี้นะมีไฟตัดหมอกด้วยแต่ว่าไฟตัดหมอกชำรุดไปนะครับก็ ไปเปลี่ยนเอานะครับ ส่วนคันนี้สรุปราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเป็นรถสวยเดิมๆนะครับรถมือเดียวอย่างนี้นะครับไม่น้อยๆอย่างนี้นะครับต้องมี หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับ นะครับยิ่งเป็นรถมือเดียวที่มี book service นะครับแบบนี้นะครับแต่รถมันจะมีตำหนิในเรื่องของสีและมีตำหนิของเรื่องการเบียดบ้างนะครับก็ เผื่อท่านใดที่ยอมรับได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะครับไม่ได้จัดส่งนะครับมาดูรถเองนะครับคันนี้แล้วก็ของเหลวนะครับลูกค้าไปเปลี่ยนเองนะครับ ต่อรองกันมาได้นิดหน่อยนะครับ ดูการขับขี่นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ขับดีมากนะครับรถมันมันไม่ยังน้อยอยู่นะครับเครื่องยนต์ยัง ยังสึกหรอน้อยอยู่นะครับ นะส่วนช่วงล่างดีนะครับหนึบๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับที่ลูกค้าเสริมมาคือใส่ตรงเตงนะครับตรงเตงที่ยาวนะครับตรงเตงที่ยาวจริงๆมันต้อง มันต้องให้คนส่งรับรองนะครับแต่ว่า ลูกค้าไม่ได้รับรองนะครับเวลาโอนจะติดปัญหาบ้างถ้าถ้าถ้าเจ้าหน้าที่ขนส่งเห็นนะครับ จริงๆเราก็เปลี่ยนแค่ตรงเตงตัวเดิมปรับลดให้สภาพต่ำเท่าเดิมนะครับเราไปโอนไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ สนใจนะครับก็โทรมาครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่นะครับสี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อยากดูรถตัวจริงโทรสอบถามก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมมีติดนัดหรือเปล่านะครับอย่าเดินทางเลยนะครับ นะครับมันจะเสียเวลาท่านนะครับแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยนะครับ นะครับถ้าไม่ติดนัดใครนะครับนะครับรถก็อยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับ แยกมาทางอำเภอโกสุมนะครับ ประมาณสี่กิโลนะครับจากมิตรภาพสี่กิโลเส้นถนนเส้นเดียวกันนะครับกับ โรงงานขอนแก่นบริวเวอรี่นะครับหรือว่าโรงเบียร์ที่เขาทำเบียร์นั่นเองนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวพาขับถนนใหญ่หน่อยนะครับลองดูอัตราเร่งลองดูความเร็วนะครับ ระบบน้ำนะครับระบบต่างๆนะครับดีมากพวงมาลัย power ดีแม่นยำนะครับ ช่วงล่างดีนะครับโช้คไม่ต้องได้ไปทำนะครับคันนี้ นะครับ เอาไปใช้งานเลยก็ได้เดินทางไกลไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับเดินทางไกลได้สบายนะครับแล้วก็แอร์เขาเย็นมากนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ไปครับ ออกตัวเกียร์สองเลยนะครับออกตัวเกียร์สองเลยนะครับ อ่านะครับ ดูอัตราเร่งนะครับผมจะให้ดูอัตราเร่ง นี่ครับอันนี้ก็เกียร์สี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับให้ดูที่ เน้นที่ไมล์นะครับคันนี้ เกียร์ห้านะครับ ระยะทางไม่ถึงกิโลนะครับ อ่าก็ถือว่าวิ่งโอเคนะครับ ขับดีมากอัตราเร่งดีนะครับ ขับดีอัตราเร่งดีนะครับ ตัวเกียร์สองได้นะครับตัวนี้นะครับนี้ก็ใช้เกียร์สองอยู่ นะครับเพราะว่าขับคนเดียวถ่ายคนเดียวด้วยนะครับ สนใจนะครับคันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ เปิดแคปได้นะครับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับ นะครับถ้าเอาไปใช้งานไม่ซีเรียสนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ